ความเหงาทางปัญญา ไม่ได้หมายถึงความรู้สึกอยากหาคนมานั่งคุยลึกๆเสมอไป หากแต่มันคือการค้นพบข้อเท็จจริงที่ไม่ค่อยสบายใจนักว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกฝึกให้คิดอย่างเป็นระบบ ไม่ได้ถูกฝึกให้อยู่กับความไม่แน่นอนหรือความซับซ้อน พวกเขาต้องการคำตอบที่รวดเร็ว ง่ายและชัดเจน พอจะทำให้รู้สึกควบคุมได้ แม้คำตอบนั้นจะผิวเผินหรือผิดพลาดก็ตาม เพราะความมั่นใจสำคัญกว่าความจริงที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ นี่คือเหตุผลที่เรามักเห็นข่าวพาดหัวสั้นๆ กลายเป็นเสมือนความจริงในสายตาคนจำนวนมาก ข่าวพาดหัวถูกออกแบบให้กระแทกอารมณ์มากกว่าจะบอกเล่าข้อเท็จจริงที่ครบถ้วน สมองของเรามีแนวโน้มจะหยุดคิดทันทีที่ได้เจอสิ่งที่ฟังดูชัดเจน นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่าการรีบปิดช่องทางความคิดเพื่อความสบายใจ ผลลัพธ์ก็คือโลกของใครบางคนอาจถูกสร้างขึ้นจากเพียงประโยคเดียวหรือภาพเดียว โดยไม่สนใจตรวจสอบบริบทที่เหลือ ไม่เพียงแค่นั้น คำคมในโลกโซเชียลก็ทำหน้าที่เป็นทางลัดทางอารมณ์ ให้ความรู้สึกเหมือนเราได้เจอความจริงสากลที่สวยงาม ทั้งที่แท้จริงแล้วมักเป็นข้อความกว้างๆ ตีความได้หลายแบบ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Barnum Effect คนแชร์คำคมไม่ใช่เพราะมันถูกต้องสมบูรณ์ แต่เพราะมันช่วยยืนยันภาพตัวตนว่านี่คือสิ่งที่ฉันเชื่อ โลกจึงถูกสร้างขึ้นจากวลีสำเร็จรูปมากกว่าการวิเคราะห์อย่างเป็นเหตุเป็นผล และเมื่อโลกกลายเป็นสื่อเร็ว Vibe ก็มีอิทธิพลไม่แพ้กัน Vibe ไม่ใช่ข้อมูลแต่มันคือบรรยากาศที่ถูกถ่ายทอดผ่านเพลง ภาพ หรือโทนในคลิปสั้นๆ สมองของเรามักจะเชื่อความรู้สึกตรงหน้ามากกว่าข้อเท็จจริงที่ซับซ้อน ดังนั้นสิ่งที่ให้ความรู้สึกว่าใช่ จึงถูกยกให้เป็นความจริง ทั้งที่อาจไร้สาระโดยสิ้นเชิง สุดท้ายเราเห็นผลของทั้งหมดนี้ในสิ่งที่เรียกว่า โลกทั้งใบ World View โลกทัศน์ควรจะเป็นภาพโมเสกที่ประกอบจากข้อมูลหลายมิติ แต่ในความเป็นจริง ผู้คนจำนวนมากกลับสร้างมันขึ้นจากเศษข้อมูลที่ง่ายและเร็ว เพราะสมองต้องการลดภาระในการคิด โลกที่ควรจะละเอียดซับซ้อนกลายเป็นภาพคอลลาจหยาบๆที่ประกอบจากการพาดหัว คำคมและ vibe ที่สอดคล้องกับความรู้สึกส่วนตัวเท่านั้น และความเหงาทางปัญญาเกิดขึ้นตรงไหน มันเกิดขึ้นเมื่อคุณเผชิญหน้ากับความจริงเหล่านี้ คุณพูดบางสิ่งที่ไม่เข้ากับสคริปต์ของสังคม แล้วทั้งห้องเงียบลงทันที คุณไม่ได้รู้สึกเหนือกว่าใคร แต่คุณเหนื่อย เหนื่อยจากการต้องกรองว่าควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไร เพียงเพื่อหลีกเลี่ยงความอึดอัดของคนที่ไม่อยากแตะเรื่องซับซ้อน สิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณคือเมื่อสมองเคยถูกฝึกให้คิดอย่างลึกซึ้งแล้ว มันจะไม่มีวันหดกลับเหมือนเดิมอีก การสนทนาทั่วไปที่เคยเพียงพอจะกลับกลายเป็นเรื่องกลวงเปล่า มันไม่เพียงทำให้คุณเบื่อ แต่ยังทำให้คุณรู้สึกแปลกแยก เหมือนกำลังพูดภาษาอีกภาษาหนึ่งในโลกที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ ดังนั้นเพื่อนทางปัญญาที่คุณค้นหา จึงไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดในห้อง หรือคนที่มีข้อมูลมากที่สุด แต่คือคนที่ยังกล้าคิด กล้าตั้งคำถาม และกล้ายอมรับว่า หลายสิ่งในโลกนี้ไม่มีคำตอบที่ง่ายดายเพียงคำเดียว แต่ความเหงาทางปัญญาไม่ได้หยุดอยู่แค่การสนทนา มันแทรกซึมไปในทุกมิติของชีวิต ตั้งแต่ความสัมพันธ์ การทำงานจนไปถึงสุขภาพจิต ในความสัมพันธ์ส่วนตัว คนที่ไม่ทนต่อความซับซ้อนมักทำให้คู่รัก หรือเพื่อนรู้สึกว่าต้องปรับระดับความคิดให้ตื้นลง เพื่อตามน้ำ บทสนทนาที่ควรจะเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน กลับกลายเป็นพื้นที่ที่คนหนึ่งต้องแกล้งปิดสวิตช์สมองเพื่อไม่ให้ดูเป็นคนคิดมากเกินไป ผลลัพธ์คือความเชื่อมโยงที่ควรจะลึกซึ้งกลับตื้นเขินและเปราะบาง ในที่ทำงานปรากฏการณ์เดียวกันก็เกิดขึ้น องค์กรที่ไม่ทนกับความซับซ้อนมักเลือกใช้สโลแกนหรือโซลูชันแบบเร่งด่วนมากกว่าการวิเคราะห์อย่างละเอียด สโลแกนฟังดูง่ายและสร้างแรงบันดาลใจได้เร็ว แต่บ่อยครั้งกลับไม่แก้ปัญหาที่แท้จริง การปฏิเสธความซับซ้อนจึงทำให้การตัดสินใจกลายเป็นเรื่องของภาพลักษณ์มากกว่าความจริงที่ต้องเผชิญ และในระดับสุขภาพจิต คนที่คุ้นชินกับการคิดลึกและซับซ้อน อาจรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ หากไม่มีใครแชร์พื้นที่ทางความคิดด้วย การอยู่ในโลกที่คนรอบข้างไม่ต้องการแตะความละเอียด ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ลำพังกับภาระทางสมองทางอารมณ์ การขาดคู่คิดไม่เพียงทำให้เหงา แต่อาจนำไปสู่ความรู้สึกว่าตัวเองแปลกแยกเกินไปจากโลกที่เหลือ การรับมือกับความเหงาทางปัญญา เมื่อเข้าใจแล้วว่าความเหงาทางปัญญาไม่ได้เกิดจากการอยู่ลำพัง แต่เกิดจากการอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นกับความซับซ้อน คำถามคือเราจะอยู่กับมันอย่างไร โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยวจนเกินไป หนึ่ง สร้างพื้นที่สำหรับบทสนทนาลึก คุณอาจไม่สามารถเปลี่ยนทุกการสนทนาให้มีคุณค่าได้ แต่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะลงทุนเวลาและพลังสมองกับใคร การหากลุ่มเล็กๆที่ยอมเปิดรับการคิดอย่างละเอียดไม่ว่าจะผ่านวงสนทนาเฉพาะทาง ชุมชนออนไลน์ หรือแม้แต่เพื่อนเพียงหนึ่งหรือสองคน ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณไม่รู้สึกว่ากำลังคิดอยู่คนเดียวทั้งโลก สอง รักษาสมดุลระหว่างความซับซ้อนกับชีวิตจริง ไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่ต้องใช้ความคิดซับซ้อน การรู้จักเลือกใช้ระดับความคิดที่เหมาะสมคือทักษะสำคัญ คุณอาจไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์ทุกมื้ออาหารหรือตัดสินใจเล็กๆน้อยๆด้วยกระบวนการยืดยาว การปล่อยวางในเรื่องเล็กน้อยจะช่วยเก็บพลังสมองไว้ใช้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ สาม ดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง การคิดลึกกว่าคนรอบข้างอาจทำให้คุณรู้สึกแปลกแยกได้ง่าย วิธีรับมือคือไม่ตีความแตกต่างนั้นเป็นข้อบกพร่องส่วนตัว แต่ยอมรับว่ามันคือคุณสมบัติหนึ่งของตัวตน หากรู้สึกเหนื่อยล้า การพักจากข้อมูล การใช้เวลากับกิจกรรมสร้างสรรค์ หรือแม้แต่การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต ก็ช่วยคืนสมดุลให้กับจิตใจได้ สี่ แทนที่จะหาคนฉลาดที่สุด ลองหาคนที่ยังคิดอยู่ เป้าหมายของคุณไม่ใช่การหาคนที่รู้มากที่สุดหรือวิเคราะห์เก่งที่สุด แต่คือการหาคนที่ยังกล้าตั้งคำถามและยอมรับความไม่แน่นอน การมีใครสักคนที่ไม่ปิดกั้นความซับซ้อนคือยารักษาความเหงาทางปัญญาที่ทรงพลังที่สุด สรุปส่งท้าย ความเหงาทางปัญญาอาจเป็นผลข้างเคียงของการมีสมองที่เปิดรับความซับซ้อน แต่มันไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคำสาป หากคุณเลือกพื้นที่การสนทนาอย่างตั้งใจ รักษาสมดุลชีวิตและหาคนที่ยังคิดอยู่ คุณจะพบว่าความเหงานี้อาจเป็นเพียงสัญญาณบอกว่า คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่ใช่ทุกคนจะเลือกเดิน และเป็นเส้นทางที่ทำให้คุณซื่อสัตย์กับความจริงมากที่สุด